วันนี้พี่นันเกิมขอนำเสนอเมนู กุ้งอบชีส นี่ชีสครับนางเอกของเรา ใส่เลยครับ เหมือนอย่างก็พิซซ่าเนาะโอ้เข้าท่าแฮะ จะเบิร์นมองให้มันสวยนะครับนี่ สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีกินหวานครับปะกับปีนานเกิมแหมนะครับของกินล้ำอยู่ตีคนมากวันนี้ปีนานเกิมนำเสนอเมนูของเด็กๆครับวันนี้จะมาทำเมนูให้เด็กๆได้กินได้ชิมครับกับเมนูแบบฝรั่งฝรั่งนะครับแต่คนเมียงเมียงนะครับเป็นคนทำนะครับก็เป็นเมนูง่ายๆครับวัตถุดิบต้องหามาจากห้างสรรพสินค้าเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ ถ้าเราได้ไปแอวห้างเดินห้างเนี่ยก็มีครบหมดแหละนะครับเอาละครับวันนี้พี่นันเกิมขอนำเสนอเมนู กุ้งอบชีสนะ นะครับเป็นชีสมอสซาเรลล่านะครับที่แบบกินแล้วยืดยืดนะครับหลังจากที่เราอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับพี่นันเกิมไปถอยมาใหม่ครับแก๊สกับหัวเป่าแก๊สเขาจะมาเบิร์นให้มันแบบ เป็นสีน้ำตาลไม่ไหม้หอมๆนะครับอ่ะเอาละครับง่ายๆสำหรับเมนูนี่ครับเป็นเมนูเด็กๆครับตอนนี้เด็กๆก็รอกินอยู่โอ้ สามทุ่มแล้วครับแต่ก็ยังรอกินเพราะพรุ่งนี้เด็กๆไม่ได้ไปเรียนพิเศษนะครับอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มลงมือทำกันเลยครับมันจะใช้เวลาอยู่ประมาณบ่ถึงสิบห้านาทีครับเพราะว่าวันนี้ปีนันเกิม ใจเป็นกุ้งลวกนะครับแต่เป็นกุ้งแก้วนะครับแต่ลวกมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็เอามาละลายน้ำแข็งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพราะว่าวันนี้กลับมาจากที่ทำงานดึกเหมือนกันครับก็เลยว่าเอาเป็นแบบนี้ดีกว่าง่ายๆแล้วก็ได้ สัญญากับเด็กๆไว้ตัวครับว่าจะทำเป็นกุ้งอบชีสครับก็เลยว่าอ่ะโอเคไหนๆก็ทำละมาเป็นอย่างวันนี้อ่ายอมอ้วนสักหนึ่งวันนะครับมาพร้อมแล้วครับ เปื่อนๆมาตี กระทะเลยครับเขาจะเริ่มต้นการทำกุ้งอบชีส เอาละครับพร้อมละเนาะวันนี้เขาจะไปใจน้ำมันครับเขาจะทำแบบฝรั่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้เขาจะใจเนยนะครับเนย เป็นเนยสำหรับ การใส่ขนมปังนะครับรสชาติจะออกเค็มนิดๆบ่เค็มเยอะเหมือนกับเนยที่เรามาทำโรตีนะครับฉะนั้นแล้วก็รสชาติของของความเค็มก็จะเบาลงมาหน่อย แล้วก็วันนี้ปีนันเกิมจะใช้เกลือฮิมาลายันในการปรุงรสนะครับ พริกไทยดำนะครับ แค่นี้เองครับแล้วก็มีการคั่วกับ หอมขาวนะครับเป็นหอมจีนเพราะว่าเราบ่อยากให้มันสับสาถ้าใจหอมไทยนี่มันสับสาเกินไปเด็กๆจะกินบ่อร่อยครับเอามาเริ่มต้นจากการ อุ้ยแกะเนยลงไปก่อนครับเพราะว่าถ้าจุดไฟลงไปเลยเนี่ย เดี๋ยวอันเนยมันจะไหม้นะครับนี่ นี่ครับ นี่คือเนยครับ อ่า เดี๋ยวเราเอาเนยใส่ลงไปในนี้เลยครับ ก็ง่ายๆครับ เอาจอนเนี่ยนะครับ ตักลงเนย เนยมันจะแช่แข็งมานะครับ ก็ตักง่ายหน่อย ก็จะเป็นก้อนดีเลยนะครับ พี่นันเกิ้มจะใส่สองก้อนนะครับ อืม บ่ต้องตกใจว่าโอ้เนยยังบ่ละลายเนาะ เพราะยังไม่ได้จุดไฟเลยครับ เอฟ ซี ครับ เอาละ นี่ครับ ใส่แหมก้อนหนึ่ง อ่า เนยลงไปเรียบร้อยแล้วครับ มาจุดไฟนะครับ เราจะใจไฟอ่อนนะครับวันนี้นะ อืม โอ้ เนยโดนน้ำมันก็เต้นระบำทันทีครับ นี่ เนยเต้นระบำครับ นี่แหละครับ เราเกลี่ยเนยให้มันไปรอบๆครับ นี่เลยนะครับ อืม ใจจอนไปก่อนนะครับ เพราะว่าจอนเราติดเนย เดี๋ยวค่อยใจไอ้ทัพพีที่เป็นพลาสติกเนาะ หรือเป็นเขาห้องว่าอย่างก็
เทฟลอน
เออ เป็นเทฟลอนนะครับ อืม ตรงนี้นี่สมองใจเยอะนะครับ เพื่อนๆจำยังก็บ่ค่อยได้ละ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเบาไฟลงแหมนิดนึง นี่ขนาดเบาแล้วนะครับมันก็เพื่อนๆไฟเบามากเลยนะ แต่ต้องเบาแหมหน่อย เออ เฮ้ย นี่ครับ ใจเบาๆเลยครับ เพราะว่ากุ้งของเขาเนี่ย อ่า เป็นกุ้งลวกมาแล้วนะครับ บ่จำเป็นจะต้องใช้ไฟแรงครับ เรียบร้อยแล้ว นี่ใส่หอมขาวซับแล้วครับ หรือกระเทียมซับ ใส่ลงไปครับ แล้วก็ผัดให้หอมนะครับ อืม อืม กระเทียมกับเนยผัดรวมกันก็หอมดีเหมือนกันนะครับ หอมไปแหมแบบหนึ่ง หอมแบบฝรั่งฝรั่ง อืม นะครับ เร่งไฟหน่อยเถอะ ไฟมันดับดู อืม อืม หอมมากเลยครับ เอฟ ซี ครับ คั่วหอมให้สุกเลยนะครับ คั่วหอมให้สุกเลย แต่ถ้าเด็กๆคนไหนไม่ชอบกระเทียมนะครับ ก็บ่ต้องใส่ก็ได้หรือใส่นิดเดียวก็ได้นะครับ แต่เด็กๆที่บ้านนี่เขามักหอมเจียวเฮ้ย เป็นอย่างครับกินได้ทุกคน โอ้ ปีนั้นเกิมหนังปืนลมเฮ้ย ควันกระเทียมเข้าจ๋า เอาละครับ เราจะประมาณนี้แหละนะครับ ต่อไปเขาจะใส่พระเอกครับนี่ครับ เป็นกุ้งลวกนะครับ กุ้งแก้ว กุ้งแก้วนั่นเอง ตามด้วยเกลือฮิมาลายันนะครับ ใส่หม้อให้มันได้รสชาตินิดหน่อยนะครับ ตามด้วยพริกไทยใส่เลยนะครับ ใส่เลย เขาใส่ตอนคั่วเลยนะครับ อ่ะ แล้วก็คั่วครับ คั่วก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอาเนย ก่อนที่เราจะเอาชีสมาอบนะครับ คั่วก่อนนะครับ อืม หอมหอมครับ คาจิอินี่เหมือนกุ้งคั่วเกลือเลยครับ นี่ แต่เราจะเพิ่มชีสลงไป มันก็เลยกลายเป็นกุ้งอบชีสนะครับ อ่า เดี๋ยวปีหนังเกิมขอเร่งไฟเพื่อทำให้กุ้งหอมก่อนนะครับ แล้วก็จะเบาไฟเหมือนเดิม แล้วจะใช้ใส่ชีส สูตรไข่สูตรมันเนาะอืม หอมหอมอ่า เอาละครับ น่าจะพอดิบพอดีละนะ เราจะมาใส่ชีสครับ จัดเรียงกุ้งให้สวยครับ
เปิดไฟหน่อย
อ้าว เบาไฟหน่อย อ้าว ต่อไปเราจะเอากุ้งมาอบชีสครับ นี่ชีสครับ นางเอกของเรา ใส่เลยครับ เหมือนอย่างก็พิซซ่าเนาะ
อืม
โอ้ เขาถ่าแฮะ เอาละครับ ปิดฝาปิดฝา โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปิดฝาครับ เอาละครับ ได้เวลาแล้วครับ ผ่านไปห้านาทีครับ เพื่อนๆครับ มาเปิดดูว่าหน้าตาจะเป็นยังไง ว้าว
อืม
อืม เหลืองสวยมากเลยครับ ตอกไข่เข้าใส่เนาะ เป็นอาหารเช้าได้ดีเลยครับ มาปิดแก๊สครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีกรรมวิธีต่อไปครับ โอเคครับ เพื่อนๆ มาปะกันตั้งหน้าเพะ มาตั้งหน้าเพะครับ อืม ขึ้นเขียง อ่า เอาละครับ เราจะมาใส่นี่ครับ ต้นหอมครับ ซอยทีทีครับ สวยๆโรยเลยครับ นี่ โรยแบบนี้ โรยแบบนี้ โอ้โห น่ากินโคตร อื้อหือ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ตะกี้ปีนั้นเกิบกักนี่ กักแอนชีสไว้หน่อยหนึ่งนะครับ เราจะมาโรยข้างหน้านี่ครับ เป็นท็อปปิ้งครับ อื้อหือ มันกุ้งอบชีสจริงๆ ยังบัดเซ็ตเถอะครับเพื่อนๆครับ นี่ นั่นก็วัสดุอุปกรณ์สำคัญของเราครับ เราจะมาเบิร์นครับ จะเบิร์นมองให้มันสวยนะครับ นี่
มีความตั้งใจเล็กน้อย
เออ มีความตกใจครับ เพราะบ่เคยเนี่ย เบิร์นจีอีกับเตือนะครับ เตือเนี่ยให้มันซุกจีอีก็จบไปเลยนะครับ อันนี้มันไม่น้ำมันนะครับ ไม่เนยเนาะ อืม สวยๆแบบนี้ สวยๆแบบนี้ โอ้โห เหมือนเนี่ยครับ เหมือนเนี่ยครับ พิซซ่า เอาละครับ พอแล้ว
เดี๋ยวจะไหม้
อืม
โคตรสวย
ไม่แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
ว้า ว สวยเลยครับ มา เอามาลงมือกินกันเลยครับ บ่ต้องชง บ่ต้องชิมอย่างกันแล้วครับ วันนี้เรามีแขกรับเชิญเลยครับ
สวัสดีคร
อั่า
บ
ตอนฮับเด็กๆครับ วันนี้ อุ้ย ดึกขนาดไหนก็ยังรอได้กับเมนูนี่เลยครับ เพื่อนๆครับ นี่ กุ้งอบชีสนะครับ <laughs> นะครับ มาครับ เอามากินกันเลยครับ วันนี้น้องปังกับไอโชกุนจะมาช่วยกินนะครับ อ่ะ โอเค แจกอาวุธ เอา
เอาครับ
อ้าว ใครเริ่มก่อน
ฟังฟังเริ่มกัน
อ่าอ่า ปังเริ่มก่อน ปังเริ่มก่อน เราดูซิยืดไหม ลีลาครับ พ่อก่อนแล้ว
โอ้
โอ้โห
ย
โอ้โห ว้าว นะครับ ตัวใครตัวมันนะเป่าเด้อ
ลวกลิ้นนะเป่าเป่า
กินชีสก่อน
ร้อนนะครับ
อื้อหือ
เป่าเป่าปัง
ลองโดนแก้ม ยืดออกมาเลย ดึงออกมาเลย ฮ้อนก่อนลูกครับ
โฮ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 ตายอะลิ้นลิ้น
รสชาติเป็นยังไงบ้างน้องปังบอกกล้องหน่อย
เจ้า
<laughs> ร่อนพ่นไฟได้เลย
อืม
เป็นไงไอ้
อืม
อร่อยมากครับ
อร่อยมากเลยครับ รสชาติพอดีมากเลย อืม
บอก
น้องปังว่าไงรสชาติ อืม
โอ้โอ้โอ้
อร่อยอร่อยอร่อย
มาร่อนมาร่อน
ไม่ร้อนแล้วอืม
มันจะ
อืม
อืม บอก ตะกี้น้องปังกินอันนี้ไปด้วย
อ๋อ
กินเลยอ่ะ
ได้เลย อร่อยมากครับไม่มีใครพูดกันเลยครับตอนนี้ <laughs> กับเมนูนี้ครับ
เป่าลูกเป่าปังเป่า
กุ้งอบชีสกุ้งอบชีสนะครับ อ่ะ กินอีกคนละสองทีเนาะเดี๋ยวเราปิดคลิปครับเดี๋ยวเราไปนั่งกินข้างในดีกว่ามันหนาว อืมมาอีกคนละทีอีกคนละที
อุ้ยอุ้ย
ยังไง ร้อน
โอ้โหมันยืด
ไม่ยอมเป่าเลยอ่ะหมาปังอ่ะ
ยืดยืด ยืด ไม่
อืม อืมไอ้สุโอ้ควันขโมงสี่โมงเช้า อืมแต่ละคนครับจุบจับจุบจับจุบจับ อ่ะแหมกลางครับเพื่อนๆหัวหาย อืม รู้แล้วครับเมนูนี่ ถือว่าอร่อยมากร้านนี้ นี่ครับ กับเมนูกุ้งอบชีสนะครับอ้าวเอาละครับ พี่หนานเกิ้มและเด็กๆนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วให้กำลังใจกันนะครับโดยวิธีการกดไลค์
ได้
กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับคือช่องเฮือนมงคล
กระดิ่ง
Channel นะครับในรายการอยู่ดีกินหวานครับ พี่หนานเกิ้มขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขนักๆครับเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไป ว่าจะเป็นเมนูอะไรอย่างนะครับ คือกำลังใจกันเยอะๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ